เอาละครับ มื้อนี้บ่าวจารย์ครับ มาพ้อโสมไทยครับ เดี๋ยวสิเว้า พามาเบิ่ง โสมไทยก่อนครับ เดี๋ยวจั่งสิเว้าสู่ฟังครับ อันนี้โสมไทยเด้อครับเด้อนี่ พอดีมาพ้อดอกดอกพอดีครับ วันนี้จะพามาดูโสมไทยครับ คาดว่าจะเป็น ป่าชาวบ้าน เพิ่นเคยเล่าให้ฟัง นะครับ ตอนนี้ปลูกง่ายครับ เพิ่นเอามาปลูกไว้ เพื่อ จะนำมาเป็นสมุนไพร บำรุงครับ คำว่าโสมเนี่ย บ่ว่าจะเป็นโสมไทยโสม ต่างจีนโสมหยังก็แล้วแต่แหละครับแต่พวกขึ้นผู้เฒ่าว่า โสมเนี่ยตระกูลโสมมันก็ สรรพคุณดี โสมชูกำลังตัวเนี่ยว่าซั่น มื้อนี้พอมันมาออกดอก ครับบ่าวจางเลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับเดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังนะครับเด้อ เดี๋ยวแป๊บนึงครับเบิ่งลักษณะมันก่อนครับ โอ้ตัวนี้งามครับ เอามาอนุรักษ์ไว้เป็นสมุนไพรเป็นไม้ประดับก็ดีครับ ปลูกไว้ใส่กระถางเป็นไม้ประดับสวยงามธรรมชาติ และก็นำมาเป็นยาได้ด้วย นะครับบำรุง สุขภาพได้ดี ประมาณนั้นครับ บางท่านบางคนก็สิบ่เคยเห็นครับ บางท่านบางคนก็ สิหูจักดีนะครับ แต่ละท้องถิ่นไม่รู้จะเรียกยังไงเด้อครับเด้อแต่บ่าวจารย์รู้จักว่า เพิ่นบอกไว้ว่าอันนี้โสมไทยเด้อนี่ว่าซั่น หัวมันจะคล้ายๆโสม จีนนั่นแหละครับ อันนี้เป็นโสมไทยครับ เพิ่นบอกว่าหัวนะครับ <coughs> สรรพคุณทางหัว เดี๋ยวจะ พูดเรื่องสรรพคุณทางใบก่อนครับ เพิ่นว่าใบมันนะครับ หรือว่ายอดอ่อนมันเนี่ย เพิ่นบอกว่ามันจะเป็นยาระบายครับ เป็นยาระบาย ท่านบางท่านบางคนอาจจะถ่ายยากนะครับ ถ่ายยากหรือว่า จะเป็นท้องผูก เพิ่นบอกให้เก็บเอาใบมันเนี่ยครับ ไปลวกกินเป็นผักก็ได้ นะครับ ถ้าท้องผูกให้ต้ม น้ำให้ออกครับ ต้มเคี่ยวน้ำมันนะครับ แล้วทานเช้าเย็นเช้าเย็นนะครับ มันจะเป็นยาระบายได้ด้วย ถ้ากินเป็นผัก ลวกกินเป็นผัก มันก็ระบายถ่ายง่ายครับ โอ้แสดงว่าใบนี่เป็นยาระบายครับ แล้วเพื่อนก็ยังบอกว่าเป็นยาบำรุงธาตุได้ดีบำรุง กำลังได้ดีด้วย นะครับ ถ้าเป็นมวยเป็นเพี้ย เป็นปวดเป็นเมียเป็นเพี้ยบ่มีเหียมีแห้งอหย่างประมาณนั้นครับ เพื่อนก็บอกว่าให้เอา โสมนี่แหละครับใบโสมไทยนี่แหละ หรือว่ายอดอ่อนมันจะ พอลวกกินแล้วมันจะเป็นพอลวกมา ประมาณ ให้ลวกประมาณสัก2 นาที ถ้าลวกนะครับ กินเป็นผักมันก็เป็นลื่นๆนะครับ คล้ายๆผักปังนั่นแหละครับ ตัวนี้มันจะช่วยย่อยได้ นะครับกระเพาะก็ย่อยง่าย แล้วก็ยังเป็น ยาระบายได้ด้วยถ่ายง่ายนะครับเป็นยาระบายถ่ายธาตุให้ถ่ายสะดวกประมาณนั้นแหละครับ สำหรับ ใบมันนะครับเด้อ บางคนบอกว่าดอกมันกินได้บ่ ได้คือกันครับ มันจะเป็นลื่นๆนะครับจะเป็นลื่นๆมันๆจืดๆอะไรประมาณนั้นครับบ่าวจารย์เคยลวกกินอยู่ครับ บานี้ <coughs> ต้มกินแล้วนะครับ ถ่ายง่ายครับ กินเป็นผักก็ได้กินน้ำมันก็ได้ครับ ถ้าผู้ใดท้องผูก นะถ้าผูกอย่างรุนแรงเนี่ยหายังบ่ได้นะครับ เพื่อนบอกว่าให้เจ็บมา1 กำมือต้มเคี้ยวเอาน้ำมันเลยครับ ต้มเคี้ยวกินน้ำนี่ครับบาทนี่ ต้มกินพอ2-3 เทียครับถ่ายง่ายครับ คาดว่ามันจะเป็นยาระบายด้วยนะครับ เป็นยาระบายถ่ายธาตุ นะครับผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่า ถ้าถ่ายยากไม่ยากยัง เห็นอยู่ไสเอาไปปลูกไว้อนุรักษ์ไว้ครับ โสมไทยเนี่ยครับ แล้วอีกป่าชาวบ้านคนหนึ่งบอกว่า หัวมันได้ครับบ่าเนี่ยครับมันจะมีหัวกันเนี่ยครับเพื่อนกับหัวโสมทั่วไปเนี่ยแหละครับ ทางอื่นนั่นแหละอันนี้เป็นโสมไทยครับ เพื่อนบอกว่าหัว ให้ขุดเอาหัวมันนะครับ มันจะมีหัวคือกันครับ ให้ขุดเอาหัวมาต้มน้ำดื่ม มันจะเป็นยาชูกำลัง และยังเป็นยาอายุวัฒนะได้ด้วย นั่นนะครับโอ้แสดงว่าโสมว่าจะเป็นโสมจีนโสมไทยอหย่างก็แล้วแต่ครับ คงจะเป็น พวกยาชูกำลังนะครับ มันจะบำรุงร่างกายชูกำลังแก้ปวดเมื่อย อะไรประมาณนั้นแหละครับบางท่านบางคนบางป่าชาวบ้านว่าห้วย ถ้านกเขาบ่ขันเนี่ย บ่แข็งบ่แห้ง เอาหัวโสมเนี่ยเอาโสมไทยนี่ก็ได้ว่าแต่เอาโสมไทยเนี่ยไปต้มกิน บางท่านบางคนก็ไปดองเหล้านะครับ ดองกินต้มกิน ผู้มักเหล้าก็ไปดองเหล้าว่าท่าน เพิ่นบ่ให้กินหลายเลยครับถ้าดองเหล้าเนี่ย มีน้ำผึ้งใส่นิดหน่อยใส่น้ำผึ้งก็ดี นะครับ ให้กิน ประมาณ2 ช้อนโต๊ะ ถ้าดองเหล่าด้วยครับเด้อ มันจะเป็นยาชูกำลัง บำรุงสุขภาพ บำรุงนกเขาขัน <laughs> ผู้เฒ่าโบราณจะว่านกเขาขันนะครับ นี่นะครับบำรุงสุขภาพ บำรุงนกเขาขันให้ตื่นประมาณนั้นแหละครับ อ้าวแสดงว่า โสมนี่มันก็เป็น สมุนไพรชูกำลังได้ดีครับ นี่โสมไทยกินได้หอดใบ ต้มน้ำกินก็เป็นยาระบายครับ ฟังไว้เด้อพี่น้องเด้อ สังเกตเบิ่งไว้ดีครับถ้าเห็นอยู่ไสเอาไปปลูกไว้ครับ เอ๊ะเก็ดจังไดสิเบิ่งหัวมันน้อนี่เนาะ กล้าขุดมันปลูกไว้แล้ว เป็นไม้ประดับก็ได้ครับ ดอกก็งามพร้อม นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยว สิพามาเบิ่งรอบๆอีกครับ บางท่านบางคนก็บ่าวจารย์ ถ้าจะชัดให้แน่ บางท่านบางคนก็อาจจะเคยเห็นบางท่านบางคนก็ยังไม่เคยเห็นนะครับ ตัวนี้เป็นโสมไทยครับ โอ้งามครับบำรุงได้ดีครับ เป็นปลูกใส่กระถางไว้ครับ อาจารย์มาเห็นก็เลยเว้าสู่ฟังครับ ครับเดี๋ยวอาจารย์ไปสังเกตเบิ่ง ลำต้นมันก่อนครับ โอ้นี่โสมไทยครับ สวยงามครับเป็นไม้ประดับก็ได้ครับ ขออนุญาตยำเบิ้งในเด้อครับ แต่ผู้เฒ่าเว้าสู่ฟังเพิ่นมาปลูกไว้บ่กล้าขุดเบิ้งของเพิ่นครับ แต่ว่าสิขออนุญาตยำเบิ้งครับ ว่ามันเป็นรสชาติจังไดเพิ่นว่ายำกินโลดบ่เบี้ยดอกก็ท่าน กินเป็นผักก็ได้ยอดอ่อนมัน ไปถามว่ากินสดได้บ่กินสดก็ได้ ยำเบิ้งรสชาติครับ ยอดอ่อนก็เป็นหวานๆเป็นลื่นๆครับมันๆ ลื่นๆมันๆครับ ข้าวแซ่บครับกินเป็นผักก็ได้ครับ เป็นลื่นๆหอม สำหรับยอดอ่อนนะครับเด้อ เพิ่นบอกว่ากินเป็นผักก็ได้เป็นยาระบาย แล้วก็ยังเอาไปต้มกินน้ำมันก็เป็นยาระบาย นะครับช่วยย่อยนะครับ ผู้ใดเป็นอืดเป็นยึง เป็นกระเพาะย่อยยากก็เอาไปกินเป็นผักก็ได้เด้อครับเด้อ ถามผู้เฒ่าป่าเจ้าบ้านเพิ่นบอกว่า เอามาปลูกไว้ ยามบ่มีผักกินยามเป็นไทยยาก เพิ่นเอามากินเป็นผักครับ แล้วก็เอาไปต้มกินน้ำมันก็เป็นยาระบายได้พร้อม เป็น สมุนไพรอย่างดี นี่เพิ่นว่าโสมไทย หัวมันก็เป็น ยาบำรุง นะครับเอาไป ถ้าเป็นเมียเป็นเพี้ยเนี่ยเอาขุดเอาหัวมันจะมีหัวครับ แต่ว่าบ่าวจารย์บ่กล้าขุดของเพิ่นครับ เพิ่นบอกว่ามันมีหัวด้วยครับเด้อหัวก็คือหัวโสมนั่นละ นะครับ ประมาณนั้นครับ แซ่บครับ กินสดก็ได้ครับต้มกินก็ดีครับตัวนี้เป็นยาบำรุงได้พร้อมครับ นะครับเดี๋ยวสิพาเบิ่งเงามันครับโอ้ตัวนี้เพิ่นปลูกใส่กระถางไงไว้ครับ บ่าวจารย์บ่กล้าขุดเบิ่งของเพิ่นครับแต่เพิ่นก็เว้า สอบถามเพิ่นแล้วเพิ่นก็เว้าสู่ฟังแล้วครับ นี่โสมไทยครับ นี่เริ่มนี่เริ่มต้นจะเป็นจังซี่ครับ สังเกตเบิ่งดีเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้มันเป็น โสมไทยครับ ปลูกเป็นไม้ประดับก็ได้ เอาไว้เพชรเป็นยาก็ดีครับ ยอดอ่อนนี่แซ่บครับ ดอกก็สวยงาม ปลูกเป็นไม้ประดับก็ได้ เป็นสมุนไพรก็ดี บำรุงสุขภาพก็เจ๋ง ผู้เฒ่าผู้หนึ่งว่า นกเขาบ่ขันเอา ขุดเอาหัวไปต้มกิน นะครับ เอาหัวไปต้มกินบางคนก็มักดองเราก็ไปดอง กินบ่เกิน15 มื้อครับ นกเขารับ ตื่นขึ้นพ่อบ่เอารถเพิ่นผู้เฒ่าว่า <laughs> แสดงว่ามันเป็น สมพ่อเพิ่นว่าเป็นยาชูกำลัง ได้ดีและยังเป็นอายุวัฒนะได้ด้วย นะครับเห็นอยู่ใส่ก็ไปปลูกไว้ด้วยครับเด้อ อันนี้โสมไทยครับ จากท้องถิ่นมันอื่นมันสิเอื่นว่าจังไดครับ เพิ่นบอกแต่ว่าโสมไทยได้นำท่านเอา อาจจะเป็นผักกับบำรุงดีบำรุงธาตุชูกำลัง หัวแห้งคัก นะครับกินเป็นผักก็ช่วยย่อยได้พร้อมเป็นยาระบายได้ดี ประมาณนั้นครับ ครับสำหรับคลิปนี้ครับบ่าวจารย์สมุนไพรไทยพาพี่น้องเบิ่งโสมไทยไว้สำนีก่อนครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณทุกท่านที่คอมเมนต์ครับ สวัสดีครับ
อันนี้ไว้ให้หลวงพ่อตา อันนี้คือไปยานึ่งกับ แล้วก็มาตัดเอาเก็บแล้วก็เห็น แล้วก็ซื้อ สายยางเฮานี่เด็มาแล้วก็มาตัดตัดแล้วก็มาตัด แล้วก็มากับเอาบนเจ้าก็พูดแบบนี้ให้มันเข้ากัน